สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาเรียนรู้ต่อเนื่องกันเลยจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เด็กๆจำคลิปที่แล้วได้ไหมคะ คลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิปที่ 9 กับคลิปที่ 10 คุณครูได้สอนเรื่องการเขียนจำนวนในรูปกระจายไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกันเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนความรู้เดิมจากคลิปที่ 9 และคลิปที่ 10 ก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ 3 อย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ สมุดดินสอแล้วก็ยางลบค่ะ เด็กๆกดหยุดคลิปวิดีโอไว้ไปเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วมาดูคลิปวิดีโอต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้จากคลิปที่แล้วกันนะคะ การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เราก็จะเขียนโดยการ เราต้องรู้จำนวนของรูปภาพนี้ก่อนนะคะ มีโดนัทอยู่ 14 เราก็จะมาเขียนจำนวนในรูปกระจายของเลข 14 กันค่ะ โดยการแยกออกไปนะคะจำนวนที่ต้องแยกออกไปก็จะเป็นจำนวนที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่าหลัก 10 นะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่าหลัก 10รูปนี้นะคะจะมีโดนัทอยู่ 1 10 ก็คือตรงนี้ค่ะในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ นั่นคือ 1 10 เราก็จะแยก 10 ออกไปบวกกับ 4 จำนวน 4 ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือการเขียนจำนวนในรูปกระจายของเลข 14 นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงสีเหลืองนี่คือการเขียนจำนวนในรูปกระจายค่ะ ต่อไปมาดูการเขียนจำนวนในรูปกระจายแบบไม่ต้องมีรูปภาพแล้วนะคะเด็กๆ นี่คือเลขอะไรคะ เลข 10 ค่ะ เราจะเขียนจำนวนในรูปกระจายก็จะมีเลขอะไรบ้าง ก็จะเป็น 10 บวกกับ 0 นะคะ 10 ตรงนี้ไม่ใช่ 11 หรือ 12 มันเป็นเลข 0 เราก็ต้องบวก 0 นะคะ มาดูรูปนี้ค่ะมาดูเลขนี้ค่ะ เลข 11 นะคะ เราก็จะเขียนจำนวนในรูปกระจายโดยมี 1 10 บวกกับ 1 ต่อไป 15 นะคะ เราจะเขียนจำนวนในรูปกระจายโดยมี 1 10 กับ 5 นะคะ แล้วเลขนี้ล่ะคะ ก็จะมี 2 10 หรือ 20 นะคะ บวกกับ 0 นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ คุณครูแต้วทบทวนให้ใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเลข 21 นะคะ ก็จะมี 20 กับ 1 นั่นเองนะคะ มาค่ะ วันนี้คุณครูแต้วจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดกัน ให้เด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมาเลย เขียนตัวเลขนะคะ มีเลข 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 นี่นะคะ เด็กๆเขียนตัวเลขแบบคุณครูไว้นะคะ เด็กๆจะเขียนยาวลงมาทั้งหมดเลยก็ได้ หรือแบ่งเป็น2แถวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่พื้นที่ ตรงนี้ต้องเว้นว่างไว้ห่างๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เว้นที่ไว้ด้วยนะคะ ระหว่างเด็กๆเขียนเลข 11 นะคะ ระหว่างเด็กๆเขียนเลข 10 ไปจนถึง 21 นี้ กดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูแต้วจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็น 10 บวกกับ 0 นะคะ คือการเขียนจำนวนในรูปกระจายของเลข 10 ตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นการเขียนจำนวนในรูปกระจายของ 11 นะคะ ก็คือ 10 บวกกับ 1 นะคะ ข้อต่อไปจนถึงข้อสุดท้ายให้เด็กๆทำเองนะคะ ให้เด็กๆทำเอง แล้วก็เมื่อเขียนเสร็จครบทุกข้อแล้ว ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไว้ที่บรรทัดสุดท้ายของสมุดด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแต้วดูทางไลน์ด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูแต้วขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ